สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย ประจำวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งงานสุขศึกษาประชาสัมพันธ์ก็จะมีข่าวสดข่าวใหม่ข่าวใกล้มาให้ชมกันทุกสัปดาห์ค่ะ และวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อุบลราชธานี ได้มาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เขาสนใจอย่างเดียวถ้าเขาเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วมีคนดูแลเขาสิ่งที่เขาไม่ได้ก็ต้องได้แค่นั้นเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่ประสิทธิ์พูดอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าผมคงจะเล่าให้ฟังว่าด่านซ้ายทำอะไรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาพพวกนี้ผมไม่อยากให้เห็นชัดๆนะครับเพราะฉะนั้น สภาพทางธรรมชาติมันบอกให้เราต้องทำอะไร แต่แน่นอนครับสมัยนั้นตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เป็นการใช้ชีวิตปีที่สามผมคิดไปคิดมาก็การท่านจะให้พูดตามแนวทางการตรวจนะถ้าผมผมจะเล่าความทุกข์ชาวบ้านให้ท่านฟัง แต่ว่าชาวบ้านทุกข์ยังไงแล้วผมจะพาไปสถานีอนามัยหรือรพสตที่ลำบากที่สุดแต่พอดีวันนั้น
และก่อนกลับได้มีการถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ
และวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันซ้อมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อ ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad บอกรักพ่อให้ก้องโลกค่ะ ก่อนที่จะมีการปั่นจริงพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ฝากรื้อทิ้งที่
ตอนนี้ฝนก็อยู่ที่
จุดที่ให้น้ำนะครับ
หน้าว่าการอำเภอด่านซ้ายนะคะ ตอนนี้เป็นกิจกรรม
แล้วเพราะเป็นจุดที่เนื่องจากว่าจังหวัดเลยของเรานั้นเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับ
ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ค่ะ
เมืองต้องห้ามห้ามพลาดนะครับ
เรามาดูกันบรรยากาศกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ทางท่านผู้ว่าก็เป็นคนส่ง
นะครับเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือองค์พ่อหลวงของเรานะครับแล้วก็นอกจากนั้น
เต้นค่ะภูมิใจค่ะที่ได้เป็น
นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อย
ทรายเม็ดเล็ก ๆที่รวมตัวกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ห้าสิบคันนะครับขอเสียงปรบมือให้พวกเรานะครับ
มากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นทรายกองใหญ่ค่ะ
นะครับมากกว่าครั้งที่แล้วก็คือ Bike for Mom
เออ เดี๋ยวค่อยไป
นะครับมากกว่านะครับ
ดูค่ะ
ตอนนี้รางวัลแล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ยังสั้นที่สุด
คนเยอะมากครับ รู้สึกดีที่ได้ร่วมกิจกรรม
รักษาความสะอาดคัดหยอดเครื่องลงซ่อมลงทิ้งลงข้างถนนเป็นอันขาด
กับน้องบุษบา
สมกับด่านซ้ายอปท เป็นจำนวนมากนะครับเช่นเดียวกับ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะครับ วันนี้ปั่นเพื่อพ่อ
พุทธเจ้าขอกราบดูดี
มาเป็นครอบครัวเลยรักสุขภาพเป็นอย่างยิ่งยินดีด้วยครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์
ครับขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ
คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุดเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
แห่งเดียวในโลกนะครับ
ฉันกับเธอ
จากนั้นจะผ่านไป
กับเธอรวบรวมหัวใจแบ่งปัน
สี่แยกบ้านบุ่งนะครับ
วิ่งต่อกันราวกับนกที่พบเห็นบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
เลี้ยวซ้าย นะครับ ไปยัง แม่
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to
วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญค่ะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรกอันเป็นฉบับถาวร เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ได้พระราชทานให้ปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน รัฐธรรมนูญไทยมีทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบห้า ฉบับ แต่ถ้านับเฉพาะฉบับที่สำคัญจะมีเพียง สิบแปด ฉบับเท่านั้นค่ะ และสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย เฟซบุ๊ก รพรด่านซ้ายเลย และ เฟซบุ๊ก ที่นี่ด่านซ้ายค่ะ ออกกำลังกายทุกวันร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ